ห้า ลำดับจับใจลูกค้าด้วยรีวิว ทำไมการรีวิวผลลัพธ์ของสินค้าจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าในการทำธุรกิจประกอบด้วยธุรกิจและสินค้า ผลลัพธ์ที่จับต้องได้คือ ผลลัพธ์ด้านรายได้ ถ้าคุณเป็นคนใหม่อาจยังไม่มีผลลัพธ์ด้านรายได้นัก ผลลัพธ์ด้านสุขภาพ ถ้าสินค้าของคุณทำให้สุขภาพของคุณและคนทั่วไปดีขึ้น ผลลัพธ์นี้เกิดขึ้นกับตัวคุณ เมื่อคุณใช้สินค้า มันก็จะจับต้องได้เร็วกว่าผลลัพธ์ด้านการเงิน เมื่อเอาตัวเราเป็นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ ก็เท่ากับว่าเอาสิ่งที่ดีไปมอบให้กับลูกค้า ข้อดีของการรีวิวผลลัพธ์จากการใช้สินค้าของเราเองคือ ทำให้ลูกค้าเกิดความเชื่อมั่น ระหว่างเราเป็นคนไปทาบทามให้เขามาซื้อใช้มาทำธุรกิจ กับการที่ลูกค้ามาขอซื้อมาร่วมธุรกิจกับเราอย่างไหนจะดีกว่ากันครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการลดการตอบข้อโต้แย้ง เพราะเราเป็นผลลัพธ์ของสิ่งนั้นไปแล้ว เอาผลลัพธ์ของสินค้ามานำแผนการตลาด เมื่อลูกค้าเห็นผลลัพธ์จากการใช้สินค้าของคุณ เขาก็อุดหนุนและซื้อสินค้าของคุณ รายได้ของคุณก็จะเกิดขึ้น และคุณก็จะประสบความสำเร็จทางธุรกิจไปด้วย หัวใจสำคัญก็คือการทำธุรกิจซึ่งมีสินค้าที่มีคุณภาพ ลูกค้าจะเชื่อว่าสินค้ามีคุณภาพก็ต่อเมื่อได้รู้เห็นรับฟังผลลัพธ์จากการใช้สินค้านั้น ต่อไปนี้คือลำดับความสำคัญในจิตใจของลูกค้าเมื่อเห็นรีวิวผลลัพธ์ ข่าวลอย เป็นรีวิวที่คุณทำขึ้นเองได้ เช่น ภาพถ่ายกล่องสินค้า แล้วเขียนว่าขายดีมาก รอส่งของ หรือวันนี้รับออเดอร์จนมือหงิก คนคิดว่าสินค้าที่ขายดีคือของดี แต่วิธีนี้ลูกค้าไม่ค่อยให้ความเชื่อถือ ความน่าเชื่อถือของรีวิวแบบนี้จึงเป็นศูนย์ครับ คอยก๊อป วิธีนี้คือเราแคปภาพหรือข้อความที่ลูกค้าส่งมา แล้วก็เอามาโพสต์ต่อตามสื่อต่างๆ ตัวอย่างเช่น ลูกค้าบอกว่าเมื่อก่อนนี้เคยหน้าเป็นสิว เดี๋ยวนี้หน้าใสกิ๊ก หรือกาแฟที่สั่งไปดีมากเลย แม่กินแล้วบอกว่าน้ำตาลลด คือเป็นเรื่องที่ลูกค้าส่งมาเล่าครับ ความน่าเชื่อถือของรีวิวแบบนี้ให้ไปหนึ่งคะแนน ชอบดี ตรงนี้คือลูกค้าเขียนโพสต์รีวิวให้เราเองเลย และเราก็ต้องนำมาโพสต์ต่อ ปัจจัยความสำเร็จก็คือ ลูกค้าก็จะต้องทราบวิธีการเขียนโพสต์ ซึ่งดูไม่เหมือนโพสต์ขายก็คือ หนึ่ง บอกว่าปัญหาคืออะไร สอง บอกวิธีแก้ปัญหาแต่ยังไม่ได้ผล สาม จนกระทั่งพบสินค้านี้ที่มีคนแนะนำ สี่ หาคำปฏิเสธในใจของลูกค้า แล้วก็แก้คำปฏิเสธนั้น ห้า พอทดลองใช้แล้วได้ผล บอกต่อคนอื่นก็ใช้ได้ผลเหมือนกัน หก ข้อจำกัด สร้างความเร่งด่วนเพื่อปิดการขาย หรือลูกค้าคนนั้นอาจจะแนะนำว่าหากสนใจซื้อให้รีบทำอย่างไร ความน่าเชื่อถือของรีวิวแบบนี้ให้ไปเลย สองคะแนน มีอ้าง ตรงนี้ลูกค้าทำเป็นวิดีโอเลยครับ หรือคุณเองเอาประสบการณ์ของลูกค้ามาเล่า หรือไปสัมภาษณ์ลูกค้า แล้วก็จัดทำเป็นวิดีโอ ซึ่งหลักการทำวิดีโอก็มีอยู่ ห้า ขั้นด้วยกัน ก็คือว่า หนึ่ง แนะนำตัวคุณหรือตัวลูกค้าที่เกิดผลลัพธ์ เป็นใครชื่ออะไร มีภูมิหลังมายังไงสั้นๆ สอง before คือก่อนหน้านี้ มีประสบการณ์อะไรหรือว่าเป็นอะไร สาม after หลังจากใช้สินค้านั้นแล้วเป็นอย่างไร ต่อไปก็คือ สี่ bridge คือสะพานเชื่อม หรือจะบอกว่าเป็น between ในระหว่างการใช้สินค้านั้นก็ได้ ทีแรกอยากใช้ไหม ใช้ไปแล้วเกิดอุปสรรคปัญหาอะไร ทำไมใช้ต่อไป แล้วก็เกิดผลลัพธ์เป็นอย่างไร สุดท้ายก็คือ ห้า ฝากบอกทุกคนว่าเป็นการแนะนำคนที่ยังไม่ได้ใช้ว่าใช้เถอะจะแก้ไขปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้ได้ แล้วก็มีข้อต้องระวังอย่างนั้นอย่างนี้ ความน่าเชื่อถือของรีวิวแบบนี้ให้ไปเลย สาม คะแนน จ้างเชียร์ ตรงนี้เป็นการให้ดาราคนดังหรือเพจดังออกมารีวิว ซึ่งคุณเองก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้าง สังคมไทยยังมีความเชื่ออยู่ว่าของที่ดาราใช้คือของดี อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณสร้างแบรนด์ของตัวคุณ แล้วรีวิวสินค้าของคุณด้วยตัวคุณเอง ก็สามารถมีความสำเร็จได้เช่นกัน ในกรณีที่คุณจ้างคนดังมารีวิว ความน่าเชื่อถือของรีวิวแบบนี้ให้ไปเลย สี่ คะแนน คุณเขียนรีวิวสินค้าของคุณแบบไหนครับ ตอนนี้คุณสามารถให้คะแนนรีวิวที่คุณเขียนขึ้นมาเองได้แล้ว สรุป ห้า ลำดับจับใจลูกค้าด้วยรีวิว เขาลอย คอยก๊อป ชอบดี มีอ้าง จ้างเชียร์ ศึกษาความรู้ทางการตลาดออนไลน์ เพิ่มเติมกดที่ลิงก์ข้างใต้วิดีโอนี้ แล้วกรอกอีเมลได้เลยครับ เป็นการเรียนรู้ผ่านทางอีเมล สำหรับวันนี้สวัสดีครับ